ทำไมเขาเงียบหายไปนะคะ คนที่เงียบหายไปอาจจะเป็นคนที่คุณคุยด้วย หรือแบบไม่ได้แบบทักทาย หรือว่าไม่ได้แบบติดต่อกัน เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวเราให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไปเริ่มกันเลย คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะ บังเอิญสุ่มมาเจอมาดูเฉยๆ ถ้าตรงก็ฟังไว้ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านนะคะ ใช้วิจารณญาณ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดูดวงส่วนตัวนะคะ เปิดรันคิวตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปก็คือหนึ่งมกราคมนะคะ ตอนนี้คือเต็มแล้วนะ ภายในเดือนนี้รับไม่ทันแล้วค่ะ การติดต่อนะคะ ต้องติดต่อที่ ไลน์ Official เท่านั้นนะคะ เพราะว่า Inbox เต็มนะคะ ไม่สามารถตอบได้ทุกท่านขอโทษที มาดูนะคะ สำหรับคนที่เขาเงียบหายไปจากคุณน่ะ เขากับคุณรวมกันแล้วมันเป็นพลังงานแบบไหนเอ่ย อ่า เป็นพลังงานแบบไหน เรื่องราวความสัมพันธ์เป็นยังไง วุ่นวาย <laughs> วุ่นวายพอสมควรนะคะ เราใช้ไพ่แบบเด็กใหญ่นิดนึง มันก็อาจจะแปลกๆเต็มๆนะคะ อ่า เปลี่ยนบ้างนะคะ ใช้แต่เล็กๆแล้วมันดูแบบเบื่อ แอดมินยังส่งไพ่ยังมาไม่ถึงเลย อ่า ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณและเขาคนนี้ ต้องบอกว่ามันมีความรู้สึกดีนะคะ เมตตากันอยู่ แต่อยู่ด้วยกันแล้วมันทะเลาะกัน มันกดดันในความสัมพันธ์ นะคะ เออ มันกดดันในความสัมพันธ์ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกกันไปแล้วอะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่สมหวัง บาดเจ็บ มีปัญหา ท้อแท้นะคะ เข้ากันไม่ได้ เหมือนจะเข้ากันได้ บางเรื่องนะคะ แต่มันก็ไม่ ไม่พัฒนาเต็มที่เต็มสิบสักทีอะนะคะ มันได้แค่หลงเหลือคำว่ามองโลกในแง่ดี ปล่อยกันและกันไปประมาณนี้ นี่คือ energy ของคุณและก็เขารวมกันนะคะ สำหรับคนที่เงียบหายไป ถ้าไม่ใช่ก็คือปล่อยผ่านคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ อืม น่าจะเป็นคุณและเขาเนี่ยได้ให้อภัยกันมานะคะ ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว แล้วล่าสุดก็เหมือนแบบ อืม ก็ให้อภัยก็คุยด้วยดี คุยดีด้วยพูดดีด้วย แต่ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้ว นะคะ อืม เหมือนตอนนี้ตัวเราเองมองไปข้างหน้ากับชีวิตของตัวเองมากกว่า อืม ซึ่งถามว่า จะ จะกลับมาพัฒนากับเขามันเป็นไปได้ไหม คุณรู้อยู่แก่ใจว่ามันยากนะคะ เนี่ย อืม ถ้าไม่ใช่แสดงว่า ยังไม่ใช่คำตอบคุณ ยังไม่ใช่คลิปของคุณ ผ่านไปก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าสำหรับเขาคนนั้นที่คุณถามถึงเนาะ คนที่ ทำไมเขาเงียบหายไป มาดูเขาเขาทำอะไรอยู่คนนี้ คนนี้จะมีความเป็นแบบว่า sensitive นะคะ มีความเป็นธาตุน้ำ ผสมธาตุไฟนะคะ อืม อาจจะเป็นชาวมีน ชาวสิงห์ธนูเมษก็ได้นะคะ ชาวกรกฎอะไรอย่างนี้ คนนี้ตอนนี้นะคะ พลังงานของเขามันเป็นเหมือนเขามีความเครียด น่าจะเจออุปสรรคเจอปัญหาชีวิต แล้วใช้เวลาในการแก้ไข ใช้เวลาในการ ที่จะก้าวข้ามผ่านเรื่องราวที่เขาเจอ นะ คนนี้ที่จริงแล้วก็เป็นคนโรแมนติกนะคะ เออ ใส่ใจ โรแมนติกใส่ใจแต่เป็นคนที่คิดมาก นะ แต่ก็เวลาเขาแบบนั่นคบใครก็มีความจริงใจอยู่นะคะ มีความจริงใจ มีความรู้สึกมี passion กับคุณอยู่ อืม แต่ทีเนี้ยพลังงานของเขาตอนเนี้ยมันเหมือนเขามีเรื่องนะคะ เก้ากับเก้ามาเลยนะคะ มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้ทุกข์ใจ นะคะ ที่เขาเงียบหายไปคืออาจจะ ไม่สบายใจนะคะ ก็เลยยังไม่อยากคุย นะคะ ไม่ได้ติดต่อคุณหรืออะไร ไม่สบายใจ แล้วเขาก็มีเรื่องหนักนะคะ กำลังเจอเรื่องที่หนักหนาพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องแบบภาระชีวิตต่างๆนานา มันต้องใช้เวลามากอย่างเงี้ย อืม นี่คือสิ่งที่เขาเจอตอนนี้ มาดูว่า เขาคิดยังไงกับคุณเอ่ย เขาคิดยังไงกับคุณ กับคุณเขาก็แบบ อยากคุยนะคะ อยากคุยต่อนะ อยากพัฒนานะนะคะ แต่เขาก็รู้นะว่ามันเป็นไปไม่ได้เช่นกันนะคะ คุณอาจจะมีใครแล้วหรือเคยทำให้กันบาดเจ็บแล้ว แผลเก่านั้นมันยากนะคะ ถามว่าเขายัง เขายังมีคุณในใจไหม เขายังมีคุณในใจ แต่เหมือนเขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นทางเขาหรือเป็นทางเราก็เป็นไปได้เช่นกัน เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่เก่ง มีความรู้ มีความสามารถนะคะ น่านับถือคนหนึ่ง นะ เออ เป็นคนที่มีศักยภาพ เขาคิดถึงคุณค่ะ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เขามีแต่แบบ เออ อยากคุยอยากไปต่อนะ แต่ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ อืม ไม่ใช่ว่าไม่พยายามเหรอ เหตุการณ์มันไม่ได้ มันไม่ได้แบบ เอื้อเลยอะค่ะ เหตุการณ์ไม่ได้เอื้ออำนวยพวกคุณเลย อืม ซึ่งมันยากนะคะ เออ โดยเฉพาะแบบ ไม่ได้เกี่ยวกับโปรไฟล์นะ โดยเฉพาะแบบว่าความพร้อมของเขาและความพร้อมของคุณน่ะ มันจะเป็นแบบไม่ได้เอื้ออำนวยให้ความสัมพันธ์มันมาแมทกันณตอนนี้ อืม อนาคตไม่รู้นะคะ เราเอาตอนนี้ก่อน อ่ะ ทีนี้ดูหน่อยนะ ความในใจที่เขา hiding secret นะคะ อะไรที่เขาซ่อนไว้อยู่ในใจเอ่ย รูปนี้คืออะไร one day ขึ้นมานะคะ someday Someday somewhere another time นะคะ หวังว่าจะมีสักวันนะ เออ วันใดวันหนึ่งนะคะ หรือครั้งใดครั้งหนึ่ง ที่ที่แบบว่ามันจะมีวันนั้นของเขาและของของเราบ้าง แล้วก็นี่คือสิ่งที่มันซ่อนอยู่นะ hiding secret นะคะ แล้วก็แบบว่า somewhere ที่ไหนก็ได้ วันไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ นี่คือเขาแบบในใจของเขาอะเออ คือมีคุณนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นกับคุณ running นะคะ ghosting dis disappearing invisible นี่คือความรู้สึกที่บางครั้งตัว อุ๊ย โทษที ตัวเขาเองนะ รู้สึกว่าบางครั้งมันเหมือนแบบ คุณน่าจะเป็นอะไรที่แบบ เป็นเหมือนอากาศนะคะ ความรู้สึกที่แบบหายไปนะคะ อยู่ดีก็แวบมา อยู่ดีก็แวบไปอะไรอย่างเงี้ย ที่มันอยู่ในแบบสิ่งที่มันซ่อนอยู่นะคะ ในหัวใจของเขา เออ เป็นเหมือนแบบหายไปอย่างมองไม่เห็นนะคะ บางครั้งเหมือนคุณก็ได้หายไปแล้วอย่างเงี้ย อืม มองไม่ได้เห็น แสดงว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันแน่เลย อันนี้คืออะไร finally ขึ้นมา ความรู้สึกของเขานะคะ บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเหมือน ทิ้งไว้ข้างหลังนะคะ ทิ้งไว้ข้างหลังเหมือนแบบ มันเป็นตอนจบของคุณกับเขาหรือเปล่า เออ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนนะคะ อืม farewell หรือว่ามันถูกทิ้งไว้ข้างหลังอะ ความรู้สึกของของกันและกันน่ะนะคะ เหมือนพวกคุณรู้แล้วว่ามันมาถึงจุดจบแล้วนะ ปลายทางแล้วนะ แต่ว่าในใจมันยังคีป มัน มันยังเก็บความรู้สึก something ไว้อยู่นะคะ มันยังเก็บความรู้สึก something ไว้อยู่ อย่างเช่น อ่า อันนี้อะไร witchcraft คำสาปเหรอ จิตใจ บางครั้งมันมีความรู้สึกที่แบบเชิงลบเกิดขึ้นนะ ไม่รู้ว่าเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา เหมือนเขารู้สึกว่าเขาถูกคำสาป <laughs> ต้องมนต์ต้องคำสาปอะไรที่เกี่ยวกับคุณ เหมือนพอแบบไม่มีคุณแล้วหรืออะไรแล้ว มันเหมือนว่าเขาชีวิตเขาไม่ได้ดีขึ้นเลยอ่ะ อาจจะเคยทำผิดทำไม่ดีทำร้ายร้ายกับคุณก็ได้ นี่คือความรู้สึกบางอย่างอ่ะ มันเป็นเหมือนคุณเป็นแบบมนุษย์ศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะ เอาละค่ะ นี่เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรนะคะ กับสิ่งที่เขาหายไป ที่เขาเงียบหายไปเป็นเพราะอย่างเงี้ยเขามีประเด็น แล้วเขาจะ take action ไหม ถ้า ถ้าไม่สายเกินไปเขาจะ take action อะไรไหม จะ take ค่ะ ถ้าไม่สายเกินไปนะ ตามเงื่อนไขนะ จะ take action ค่ะ ถ้าไม่สายเกินไปอยากจะกลับมาเห็นไหม พยายามที่จะกลับมาแล้วอยากจะทำให้มันสำเร็จ เพราะเขายังแคร์คุณอยู่ นะคะ เพราะเขายังแคร์คุณอยู่ ถ้าไม่สายเกินไป มีโอกาสที่จะกลับมา ที่จะได้คุยกัน ที่จะได้แบบ take action แต่ถ้าสายเกินไปแล้ว ขอดูหน่อย ถ้าสายเกินไปแล้ว ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตซะนะคะ เออ ไม่ต้องลังเลอะไรอีกที่จะเลือกนะคะ ใช้เวลาในการเยียวยา แล้วก็ มันลืมไม่ได้หรอก แต่ก็หวังว่าจะได้ข่าวดี หวังว่าจะยังคุยกัน เออ ติดต่อมาในทิศทางที่ดีประมาณนี้นะคะ คือ ไม่ได้คิดร้ายอะนะคะ ถึงสายเกินไปแล้วก็คือ ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ มันยังมีความทรงจำที่ดีอยู่ ก็ขอให้เธอโชคดี ยังมีความหวังดีอยู่ว่างั้นเถอะนะคะ สำหรับคนนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย เลิฟๆจ้ะ